ถ้ามีพื้นที่เนาะ มันก็สามารถทำอะไรได้เยอะเนาะ มารีเห็นเพื่อนๆมีพื้นที่แล้วมารีโอ้ยเนาะดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลย มีพื้นที่จะทำนู่นทำนี่เนาะ แต่มารีไม่มีพื้นที่เนาะไม่มี มารีไม่มีพื้นที่ มารีไม่มีพื้นที่ พื้นที่มันไม่มี อยู่กับธรรมชาติมันดีนะ รู้สึกว่ามันมีความสุขอะอยู่กับธรรมชาติอะเนาะ อันนี้มีพวงนี้มี5ลูก <laughs> พวงนี้มี5ลูก 5ลูก แต่พวงนั้นมีหลายลูกเลยอ่ะ มีหลายลูก อันนี้ก็มี3ลูก เนี่ยถ้าเราปลูกไว้เนาะ มันก็พอกินนะ พอกินน่ะ พอสู่กันกินน่ะ ลมเย็นดีจังเลยอ่ะ ลมเย็นดีอ่ะ ลมพัดเย็นดีจัง แต่แสงแดดมันจะส่องนะ แสงแดดมันส่อง มันก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคเนาะ โอเคนะคะ ให้ชมเท่านี้เนาะ ก็ชื่นใจแล้วเนาะ ก็มานั่ง ลมพัดเย็นๆนะ <laughs> มานั่งใต้ต้นมะม่วง ใต้ต้นมะม่วงเบา ลมพัดเย็นๆ <laughs> มะม่วงลูก เพียบเลย ติดลูกเป็นพวงๆเลยอ่ะ ดูดิ จะถึงน้ำอยู่แล้ว จะถึงน้ำอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็วันหยุดสบายๆเนาะ วันหยุด ก็มานั่งลมพัดเย็นสบายเนาะ รู้สึกเย็นสบาย ลมพัดมาก็ชื่นใจ ดูลมพัดเย็นๆเนาะลมพัดเย็นๆ นี่ชื่นใจเลยชื่นใจเลย วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็มานั่ง ให้ลมพัดเย็นๆใต้ต้นไม้เนาะ ก็ มีเวลาเดี๋ยวก็ ไปทำงานบ้านเนาะแต่ตอนนี้มานั่งพักให้สบายใจเนาะ ก็พามาชม มะม่วงชม มะม่วงชม นะ ไปเรื่อยๆเนาะ ลมมันพัดต้นมะม่วงเนาะ นะคะปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์นะ ถ้าเรามีที่ปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์นะ อย่างน้อยเราก็ได้เก็บผลของมันน่ะเนาะได้กินผลของมันเนาะ ผลผลิตที่เราจะได้เนาะ ถึงมันจะไม่ได้มีเยอะถึงกับขายเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้กินได้กินมัน ได้ผลผลิตจากมันนะเนาะ ก็คือเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเขา ถ้ามีที่ปลูกเอาไว้ได้ดีนะ ปลูกเอาไว้เลยของกินที่แบบว่า กินได้นานเนาะ มะม่วงนี่ก็กินได้ตลอดเนาะตลอดแล้วมะม่วงนี่จะติดทั้งปีเลยนะ ติดตลอดเลย พอลูกหมดพอไอ้นั่นก็จะติดอีกละ ติดบ่อยมากรู้สึกปีจะติด2 ครั้ง3 ครั้งซะละมั้งนะ มารีก็อยากจะปลูกนะ มารีเพาะ ทั้งมะม่วงเพาะทั้งขนุนต้นสูงแล้วสูงเป็นวาแล้วอะ แต่มารีก็ไม่มีที่เอาไปลง อ้าว